โอ้โหโอเค สองมาแล้ว แต่จะที่เกมมันโฟกัสแต่ในเรื่อง spin-off มาเนาะโอเค ก็ วันนี้มาแป๊บเดียวแล้วกันไม่ต้องหวัดดีหรอก
お帰りなさいませ。
มา stream ชิวๆแป๊บเดียวอะ
大漁大漁。
หลักๆก็มาดูว่าตู้ก้าล่าสุดนี้มันยังไงอะเนาะ กับตัวละครน้องแวมไพร์อะนะ โอ เค แต่โอ้เดี๋ยวนะแจก10 ใบเลยเลย อีเวนต์ festival เทศกาลฤดูไหนนี่แหละจำไม่ได้ช่างมันแล้วกันโอเค ก็ อ่ะเราว่าเรา ได้10 ใบก็มากดก่อนเลยแล้วกัน โอเคพูดอะไรกันเด้อ อันนี้ได้เงิน10,000จากกรณีแต้มเกลือ ที่เราใช้ไม่หมดหรอก ประมาณนั้น วันนี้มา stream ช้าหลายประเทศหรอกพอดีคุณแม่อยู่บ้านเนาะ เกี่ยวปะวะ เอาเถอะ โอ้โห10 โลออกรุ้งเลยอ๋อจะเป็นตัวถาวรนะ
激ア
ตัวตู้ถาวรหรอก หวังอะไรล่ะตัวตู้ถาวรน่ะ
ツ。よーし、新生学園一年、新生学、良平に邪魔する。天から邪魔。
โอเคตาม
私の望む姿に。
มึงแน่ใจเลยกูเล่นโซนธรรมดาเนี่ย เอาเถอะ ถ้าเราเล่นโซนแวนซ่านี่คือร่องเห็นชัดกว่านี้อีกนะแต่ก็ช่างมันแล้วกันก็ เกลือแหละ
依頼がいっぱい来ています。
เพราะว่าวันนี้หลักอัปเดตหลักๆมันจะมีนี่เนาะเนื้อเรื่องอะไรนะ เนื้อเรื่ององค์สองเนาะ แต่ว่าด่านมันจะเรียงเหมือนเดิมนะ คือเรียงแบบว่ายังไงล่ะ ก็คือหลังจบองค์หนึ่งไปในเรื่องมันจะมีแต่เรื่อง spin-off อะนะ
図書館へようこそ。
มีแต่ side story แหละเรียกว่า spin-off ก็ได้อยู่หรอก โอเคกลับมาแล้วก็อย่างที่บอกไปในเรื่องเกมที่ผ่านมาเกมมันอัปเดตแต่ในเรื่อง spin-off เนาะก็เลย แบบนั้นแหละ เอาจริงในเรื่ององค์สองเมื่อกี้อัปเดตมาบทหนึ่งนะแต่ก็อย่างว่าแหละมันเพิ่งจะอัปเดตบทสองมา เรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวไปได้หลังไมค์แหละ
どんな本をお探しかしら。
แต่ที่มาแวะ stream วันนี้หลักก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มาดูอีเวนต์ล่าสุดแหละ
読みたい本があったら、依頼がいっぱい。
ซึ่งอีเวนต์ล่าสุดนี้ไม่ใช่อีเวนต์อะไรมากนะก็เป็นอีเวนต์ไอ้ โอ้ยยังไม่เลิกเห่ากันอีกเลยหมาข้างนอกเนี่ย <laughs> โอเคแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ จะบอกว่าอีเวนต์ล่าสุดนี่ไม่ใช่อีเวนต์อะไรมากเนาะก็เป็นอีเวนต์นี้เนาะ ไข่ หมุนกาชาเอาเศษตัวละครเนาะ แป๊บหนึ่งงั้นเดี๋ยวมา โอเคกลับมาแล้วก็ อย่างที่บอกไปมันเป็นอีเวนต์ไข่ คิดถูกคิดผิดกับเวลานี้วะเนี่ย มันเป็นอีเวนต์ไข่กาหมุนกาชาอีเวนต์เนาะซึ่ง ถ้าเราอยากได้ตัวละครนี้แบบไม่ต้องเปิดกาชาก็300เม็ดนะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าอีเวนต์นี้ เราได้นี่ไหมเนาะ ได้ เศษตัวละครมาครบไหมเนาะ ซึ่งก็40เม็ดแหละ เอาไปแลกในร้านก็300เม็ดแล้วเนาะ ไอ้มิทุเรียนแลก300เม็ดแหละ ประมาณนั้น
ショップへようこそ。
เอ๊ะก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะอีเวนต์เอาไว้ว่าอีเวนต์รอบนี้ไม่มีอะไรมาก ก็อ่ะเดี๋ยว ไปลงเก็บแต้มหน่อยแล้วกันเนาะเก็บสัก 5,000 นะ ประมาณนั้น ซึ่งอีเวนต์ช่วงนี้ก็ดีหน่อยเนาะแต้มหาร2ก็สามารถฟาร์มได้สบายๆมั้ง ประมาณนั้น เดี๋ยวขออนุญาตจัดทีมใหม่หน่อยนะ จัดทีมสำหรับฟาร์มแต้มโดยเฉพาะอ่ะ โอเค กูเด้อ เห็นเว็บๆ
明けましておめでとうございます。ママ、ノバホームで出ます。
จะมั่วๆเลยก็ได้เพราะว่าแต้มมันก็นี่อยู่แล้วเนาะ
夏のフィクサーの出番ね。流星ライダーアポロ、
แต้มมันเต็มที่ limit แค่ตัวละครละ
準備はできてるぞ。
5% อ่ะ โอ้ย มาข้างนอกนี่ก็ยันเน่าจังเลยเนาะ โอเคต่อไปก็ซิสเตอร์ อ๋อซิสเตอร์ลีโอได้อยู่โอเค เราจะสามารถรีดแต้มได้ประมาณสัก 35% เนาะ
リオ・アガサ・クリステルスだ。
ประมาณนั้น จะได้เกิน 5,000 วิโนฟาร์มไปเนี่ย โอเคคือถึงอยู่ไม่ได้ถึงธรรมดาเกินด้วยโอเคประมาณนั้น
いらっしゃいませ。
กดหมด 5,000 นี้เลยไหมไม่กดทีนี้ทีนี้ได้พอแล้ว โอเคโอ้โหออก3ใบเลย ต้องการอีก2ใบจะได้ครบๆเนาะ1ใบ โอ้โหสุดท้ายก็ต้องถลุงหมดอยู่ดี ไอ้ที่กดทีนี้ไปก็ไม่ใช่หรอกถ้าของออกครบเราจะได้เช็คไงว่าอะไรจะเป็นต้องเอาบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่สุดท้ายก็ต้องถลุงหมดอยู่ดีแหละถ้ากรณีแบบว่าเกลือเนาะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เอาตั๋วมาก่อนส่วนกรณีจะเปิดตัวละครนี้ไหมก็ ชั่งใจกันอีกทีเนาะ อย่างที่บอกไปถ้าอวยก็เอาไปทุเรียนไปแลกเลยก็ได้เนาะเพราะมันก็ไม่ใช่ตัว limit อยู่แล้วอะ ประมาณนั้น เพราะว่าขออนุญาตดูความสามารถของตัวละครหน่อยนะว่าทำอะไรได้เป็น support เนาะ support สายทุบอ๋อฮะ skill หนึ่งเป็นการทำ damage เดี่ยวเนาะแล้วก็ดึงเพื่อนที่อยู่ท้ายขึ้นมา ดึงเพื่อนที่อยู่ตำแหน่งท้ายๆขึ้นมา10ช่อง แล้วก็เร่ง turn ด้วยถ้ามีตัวละครอยู่ในทีมก็เร่งได้อีก 35% ประมาณนั้น ตัว skill 2เป็นการ buff damage 100% บวกกับอีก 11 เซมขึ้นอยู่กับว่าพลังโจมตีของเรามีมากแค่ไหน ทุกๆ200เพิ่มอีก 18% เนาะ ประมาณนั้นเพิ่มอัตรา critical 30% โอ้ทำไมมันยุบยับจังวะล่างนี้ ไม่ดีหรอกทำไมยุบยับจังวะตัวละครเนี้ย <laughs> ประมาณนั้นยุบยับเกินอะ โอเคกลับมาแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้คุยกับแม่อยู่ก็ไม่มีอะไร เรื่องหมาหมานี่แหละ แล้วก็ ความสามารถตัวละครนี้มัน buff ใช่ไหม ตัวเองเมื่อใช้ skill EX 2ในครั้งที่2ขึ้นไป ใช้ในครั้งที่2มันจะไอ้นี่ทำไมวะ อ๋อ buff อีกเนาะ buff critical อีกแล้วก็ดึงเพื่อน blah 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 เมื่อตัวเองใช้คิดอ๋อเมื่อตัวเองใช้ EX 2ในครั้งที่4ก็ ดูดเกจศัตรูมาได้อ๋อ ก็คือตัวละครมันมีเงื่อนไขนอกจาก buff แล้วก็มีนี่ด้วยเนาะมี เมื่อใช้ครั้งที่2ก็ เพิ่มเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นเนาะ ประมาณนั้น skill มันเลยดูยิบยับจังวะเนี่ย โอเคมีอยู่5ใบก็กดไปเลยแล้วกันเนาะ แต่ถ้าอวยนี่ก็ถลุงเลยก็ได้นะแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเม็ดทุเรียนก็เอาเม็ดทุเรียนไปแลกก็ได้เนาะ เก็บเศษในอีเวนต์ครบก็ยังไงล่ะ300เม็ด ประมาณนั้น ยังไม่ต้องลุ้นเลยไม่ออก ไม่ต้องลุ้นเลยเพราะไม่ออกลุ้น อย่างว่าอะไรตัวนี้ชิวๆอยู่แล้ว จะถามว่าจำเป็นขนาดนี้ไหม ถ้าเรามีฮิมาวาริหรือว่าตัวละครมืดอื่นก็ไม่จำเป็นหรอก มั้งนะ แต่ถ้าอวยก็จัดเลย โอ้ยปลา แย่ว่ะ แต่ไม่เป็นไรตู้นี้เราไม่ซีแล้วเราจะเก็บไปกด summer เนาะ กรณีทวิงเกิลนะ ซึ่งตอนนี้มันมีอยู่2เกมมันที่กูจีแทบไม่ได้ถลุงเพชรเลยอะวิสเทนกับไอ้นี่เนาะ มีน้องเอ็นนาโดดเฉย น้องเอ็นนาโดดออกลุงไม่ออกลุงดิออกทองเลย ว่าไปกัน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันตู้นี้เราเกลือ อย่างว่าแหละเราเป็นถลุงเพชรเยอะ แต่ถ้าอยากได้นี่เอาเม็ดทุเรียนไปแลกก็ได้ ซึ่งบอกว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหมสำหรับตัวละครนี้ ถ้าเรากรณีเรามีตัวธาตุมืดอื่นอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นมากเลยหรอกมั้งนะ อย่างเช่น อ่ะเลือก support มืด ถ้ากรณีเรามี support อย่างน้องแอนนาเอ่ย เมเปิลก็นับแหละ เมเปิลก็เป็นตัว buff มืดแบบอเนกประสงค์เนาะ ตัวอัพมืดจัดตัว buff มืดจ๋าก็จะมีน้องแอนนากับไอ้นี่เนาะ buff มืดจ๋ามีน้องแอนนากับเมเปิลแหละ ถ้ามีอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้มั้ง ที่ว่า แล้วอีกน้องอีกคนหนึ่งก็ฮิมาวารีเนาะซึ่งน้องฮิมาวารีนี่ก็เป็นได้ทั้ง buff มืดแล้วก็ buff เผ่ามนุษย์เลยเนาะ อย่างที่บอกไป ดูล่าสุดนี้ถ้า มีตัวละคร buff ตัวที่คุณจีว่ามาก็ไม่จำเป็นเปิดก็ต้องเปิดก็ได้มั้ง ประมาณนั้นแล้วกันแต่ที่บอกไปถ้าอวยก็จัดแต่ถ้ามีเม็ดทุเรียนพอก็300เม็ดเนาะ แค่เก็บเศษในอีเวนต์ครบๆก็พอแล้ว โอเค
いらっしゃいませ。
ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับทวิงเกิลก็มาพูดคุยอีเวนต์แค่นี้แหละ
クエスト受注は。
เดี๋ยว
はじめまして。
พวกอีเวนต์ฟาร์มของพวกอีเวนต์เคลียร์ด่านนี้เดี๋ยวไปเคลียร์หลังไมค์ก็ได้
クエストの受注はこちらの受付カウンターからお願いし
ประมาณนี้แล้วกันวันนี้มาแป๊บเดียวนะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าเรื่องหมาด้วยแหละ แล้วคุณแม่อยู่บ้านด้วยวันนี้หยุด <laughs> วันนี้คุณแม่หยุด ประมาณนั้นแล้วกันส่วนเราก็ไปทำงานตามปกติแหละ ไม่ใช่หรอกพอดีคุณจีก็ขี้เกียจหยุดเนาะ ไม่รู้จะหยุดไปทำไมอ่ะ ประมาณนั้นแล้วกัน อาจจะเพราะเราทำงานกะดึกด้วยหรอมั้งเราไม่ค่อยมีอารมณ์อยากหยุดอ่ะ ประมาณนั้นแหละ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เจอกันอีกทีคงสัปดาห์หน้าแหละไปละ
また新年をあなたと迎えられ、バレンタインですか。申し訳ございません。
โอ้มีเสียงภาคตอนวาเลนไทน์ด้วยแฮะ
何も用意しておりませんでした。
อย่างว่าแหละช่วงนี้ก็วาเลนไทน์เนาะ
冗談に決まっておりますよ。
ช่วงที่เราก็วาเลนไทน์นี่หว่าโอเคถูกแล้ว